หลังจากที่ฉันแยกจากอาเกฮะเนี่ยแล้วแล้วฉันก็มุ่งหน้ามาที่ ช้อปปิ้งมอลล์หรือว่าร้านขายสะดวกซื้ออะตอนเย็นนะก่อนจะกลับ นะฮะก็โทษทีนะพอดีว่าที่ช่วงนี้เนี่ยไม่ได้อัพคลิปเลยนะฮะก็เนื่องจากว่า มีธุระนิดหน่อยแล้วก็ <laughs> เอาง่ายคือเป็นคนชอบลงนะ <laughs> คือบอกให้เขารออาทิตย์หนึ่งแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยอัพ <laughs> กลับไม่ใช่โอเค มาต่อกันดีกว่าอย่านอกเรื่องนะฮะ ในวันนี้เนี่ยร้อนอีกครั้งนะแล้วก็ตอนนี้ฉันเนี่ยต้องการจะซื้ออาหารเนี่ยเพื่อ กลับไปนะฮะ ก็เลย อยากจะมาซื้ออาหารนะแต่ไม่อยากกลับไปที่ shopping mall มานั้นนะฮะ อ่า แล้วก็ในหัวก็คิดแต่เรื่อง ลืมซื้อของนะโอ้ไม่ลืมซื้ออ๋อเมื่อกี้คือเขากำลังคิดอะไรบางอย่างนะฮะอ่าโอ้ไม่นะฉันลืมซื้อนม เอาแล้วไง เออจากนั้นเราก็เห็นอ่า ร้านสะดวกซื้อเนี่ยหรือ store เนี่ยอยู่อ่าข้างข้างข้างหน้าฉันเนี่ย ห้าปีแล้วรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยจะเปลี่ยนจากอ่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นร้านขายบุหรี่ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นร้านสะดวกซื้อแล้ว นะฮะ แต่ว่าถ้าจะให้ฉันกลับไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันก็คงเสียเวลาแน่นอนเลย เออสุดท้ายเราก็ตัดสินใจที่จะเดินไปนะฮะลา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  ฮะ หลังจากนั้นประตูร้านสะดวกซื้อก็เปิดออกมาแล้วฉันก็ได้พบกับเอ่อยายครัวรวย <laughs> ครัวรวย ออกมาจากเอ่อช็อปนะฮะออกมาจากร้านค้านั่นเอง พร้อมกับกระเป๋าของเธอแล้วเธอก็มีสีหน้าที่มีเอ่อเป็นสีหน้าที่มี เอาง่ายคือยิ้มอ่ะเออนั่นแหละนะฮะ แล้วเธอก็ทำท่าเหมือนกับว่าคู่ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ รู้สึกเหมือนว่าเธอจะมาซื้อของนะแล้วก็ตรงกลับไปที่หอพักนะฮะ นั่นมัน นั่นมัน เอ๊ะแต่ว่าวันนี้เธอไม่ได้ไปโรงเรียนเหรออ้าวแล้วเธอไปทำอะไรกันเนี่ย หลังจากนั้นฉันก็เดินไปซื้อนมเสร็จนะแล้วก็ตามโคโทริไปเลยนะฮะ กลับไปที่หอเลย เอ่อหลังจากที่ฉันเนี่ยเห็น ฉันตามเธอกลับมาที่หอพักเนี่ยฉันก็เห็นโคโทริเนี่ยเปิดประตูข้างหน้า หอพักนะฮะ แล้วก็แง้มๆเข้าไปแอบมอง แอบมองแอบมองแล้วก็เรียกแฮท แฮท หึ เธอตะโกนเรียกเจ้าแฮทนั่นนะพร้อมกับแง้มมองประตูนะแล้วก็เหมือนส่งสัญญาณบอกอะไรบางอย่างนะฮะ รู้สึกเหมือนว่าถามว่าจะถามเจ้าเป็ดนั่นนะว่าโอเคไหมข้างในโอเคไหม
あいつがいないか見てきて。ほら、あいつよ。あの意地悪な男子。
เฮ้ย นายนายเห็นเขาไหมในนั้นน่ะฉันไม่แน่ใจนะว่าเขาจะอยู่เปล่าไอ้เด็กผู้ชายคนนั้นน่ะ ฮะ นี่หมายความว่าเธอพูดถึงเรางั้นเหรอ รู้สึกเหมือนว่าโคโทริจะระแวงเรานะเนี่ย ประมาณนั้นฮะ นี่มันหอพักหญิงนี่เนาะก็ไม่แปลกหรอกที่ผู้หญิงจะระแวงผู้ชาย <laughs> นั่นดี <laughs> นะฮะโอเคช่างมันเถอะแต่ว่าเราต้องหาทางอื่นเข้านะฮะ เราไม่รู้หรอกว่านะว่าทำไมเธอถึงได้ เอ่อระแวงเราถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าฉันว่าฉันควรเข้าไปทางอื่นดีกว่า อืมความรู้สึกฉันมันบอกว่า เราควรน่าจะไปทางประตูหลังของหอพักอ่าเข้าทางประตูหลังของหอพักนะฮะ ฉะนั้นฉันก็ควรที่จะซ่อนตัวอยู่ในเอ่อ
わわ。
ครัวนี้กวากกวาก เงียบเงียบเจ้าเป็ดเงียบเงียบ นี่นายอย่าบอกฉันนะว่าฉันอยู่ที่นี่น่ะโอเคนะห้ามบอกนะ
わ
กวาก เพราะฉะนั้นนะเจ้านั่นก็ เอ๊ะแต่ว่าเจ้านั่นจะฟังเอ่อ message ที่ฉันส่งที่ฉันพูดไปเนี่ยมันรู้เรื่องเหรอ เอาไงดีเนี่ยช่างเถอะฉันต้องหลบในเอ่อ dining hall ตรงนี้ก่อนแล้วกันก็คือหอเอาง่ายๆคือเป็นห้องกินอาหารนะฮะ dining hall แปลว่าห้องกินอาหารรับประทานอาหารนั่นแหละ นะฮะ อยู่ที่นี่ก่อนนะฮะแล้วก็รอเวลานะฮะ อืมแต่ว่าฉันยังไม่ทำอาหารตอนนี้หรอกนะเราต้องแอบมองก่อนเอาง่ายๆคือสายซุ่มมาสายซุ่มรู้จักปะเออนั่นแหละ นะฮะหลังจากนั้นไม่นาน
いないみたいね。よしよし。
มองซ้ายมองขวา <laughs> คนตอนนี้บอกประมาณว่านะฮะ เยี่ยมเจ้าผู้ชายคนนั้นไม่อยู่ เป็นโอกาสดีเลย หลังจากนั้นโคโตริก็เข้ามาใน ห้องรับประทานอาหารจากนั้นเธอก็ไปหยิบ cupboard นี่น่าจะเป็นเขียงมั้งน่าจะประมาณนะฮะน่าจะเป็นเขียง เอาเขียงมาทำไมอ่ะ หลังจากนั้นนะเธอก็ พูดอะไรบางอย่างนะจากนั้นเธอก็อืม เธอก็นั่งอยู่บนวีลแชร์ของเธอแล้วก็ใส่วีลแชร์ไปเป็นเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้ตรงนี้แล้วก็นั่ง หลังจากนั้นเธอก็หยิบอะไรบางอย่างที่เธอซื้อมาจากกระเป๋าเนี่ยออกมานะฮะแล้วก็มาวางไว้บนโต๊ะ ทันใดนั้นคือ ฮาเกนดัส เอ็มอย่าบอกว่าชื่อของ <laughs> มันชื่อของไอศครีมนี่หว่า รู้สึกว่าจะเป็นชื่อของไอศครีมนั่นน่ะ ฉันไม่รู้นะว่าเอ่อครอบครัวนี้มันไซส์ ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าครอบครัวอู้แต่ว่ามันแพงมากเลยนะเอ๊ะสคริปต์มันเนี่ย ประมาณว่าค่าจ่ายในครอบครัวนะพระเอกน่าจะบอกประมาณนั้นนะฮะ โอ้แต่รู้สึกว่าไซส์มันขนาดใหญ่นะประมาณสองร้อยห้าสิบเยนสองพันห้าร้อยเยนไม่ใช่สองร้อยห้าสิบเยนพูดผิด สองพันห้าร้อยเยนคิดเป็นเงินไทยพันกว่าโอ้โห ไอติมบ้านเขานี่แพงกว่าเราจังเลยนะฮะเรื่องนี้สอนรู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยขายไอติมแพงมากถึงขนาดสองพันห้าร้อยเยน เพราะฉะนั้นเธอก็เปิดกล่องออกมานะฮะจากนั้นเธอก็กินมันเลยนะฮะแล้วก็
やるわよ、ついに。
อืมเอาละ จะเริ่มกินมันจะเริ่มมันแล้วนะแฮท แกวกแกวก โคโตริเกอร์หยิบ spoon นะหยิบช้อนขึ้นมาจากนั้นเธอก็ อ่าตักเคลื่อนไหวไอ้เจ้า ทำไมไม่เรียกว่าตักมันเข้าปากนะฮะมันทำไมต้องเรียกว่าเคลื่อนไหวด้วยไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เพราะ smooth เนี่ยมันเป็นการเคลื่อนไหวนะความเคลื่อนไหวแบบเรียบง่ายอะไรประมาณนั้นนะฮะ นะ ช่างมันเถอะนะเคลื่อนไหวเข้าปากนะฮะหรือกินนั่นแหละเออนั่นแหละนะฮะอาเกนดักนะฮะจากนั้นเธอก็ ตักมันคำใหญ่เลย อืมทำซะหิวเลย หนึ่งคำเนี่ยเท่ากับเราเสียเงินไปหนึ่งร้อยเยนเลยนะโอ้โห แล้วแบบ กว่าจะกินหมดเนี่ยก็คงตั้งหนึ่งสัปดาห์แหละ เสียงโกโตริน่ารักอ่ะ
うわ幸せ。
รู้สึกมีความสุขจังเลย โคโตริคาวาอิ เออรู้สึกเหมือนว่าเธอจะมีความสุขแล้วหน้าของเธอเนี่ยก็แดงก่ำนะฮะแล้วเธอก็แบบ เหมือนรสชาติอาหารมันอร่อยมากเลยแล้วเธอก็ทำให้แบบ มันเย็นมันรู้สึกดีใจไปถึงหัวใจของเธอนะฮะ เอ๊ะเธอกำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะ ฉันได้แอบมองเธอแล้วเฝ้าดูเธอนะฮะที่กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ฉะนั้นไม่นานนะฮะ ก็ อืมก็แอบมองคนตัวเล็กต่อไปอะไรนะฮะประมาณนั้นแหละที่กินไอติมอยู่นะฮะ อืมแล้วเธอก็ตักคำจะเอาไปงำงำงำอืม ทำแล้วหิวเลย คำต่อไปราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าเยนนี่แกวัดจาก <laughs> นี่คือแบบตักช้อนคำหนึ่งนี่คิดก่อนเลยเสียตังค์วันเท่านี้ต้องกินเท่านี้นะอย่างนั้นเหรอ เนี่ย อืม ประมาณนั่นแหละนะ ย่อมย่อมย่อม เอออืมแล้วจากนั้นไม่นานเธอก็หยุดกินนะรู้สึกเหมือนว่าโคโรริเนี่ยไอติมจะขึ้นสมองนะฮะเขาบอกแล้วว่าอย่ากินเร็วไม่เชื่อเห็นไหม นะ เป็นไงล่ะขึ้นสมองเลยกวาก เฮ้ย
大丈夫。ちょっとキーンときただけ。
ไม่เป็นไรฉันโอเคโอเค อืม หลังจากนั้นไม่นานนะฮะเธอก็ตัก มีความสุขกับฮาเกนดักกินต่อไปฮะได้คำใจแล้วก็กินต่อไปจนกระทั่ง หลังจากนั้นไม่นานโคโรลิก็เอาสมุด ของเธอนะ สมุดโน้ตของเธอเนี่ยขึ้นมาจดอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นเธอก็เขียนอะไรลงไปก็ไม่รู้นะฮะ หลังจากนั้นไม่นานนะฮะเธอก็
あら。
หยุดนะฮะแล้วแล้วแล้วจู่ๆก็มีอะไรมาอย่างมหาชันนะฮะประมาณนั้นเออกวักมาก เงียบเงียบ อืมต่อไปเขียนคำนี้ดีกว่า กินฮาเก้นดัก โคโตริเธอรู้สึกมีความสุขกับการเขียนโน้ตแล้วก็ เซต
ミッションコンプリート。
Mission <laughs> complete รู้สึกว่าเอ่อในรายการตรงนั้นนะฮะที่เธอเขียนไว้มันจะเป็น list เลยที่เธอตั้งไว้ฮะ เอ๊ะว่าแต่ทำไมเธอถึงจดมันลงไปล่ะเอ๊ะวันนี้เธอไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วเหรอเอ้าแล้วทำไมในจุดๆนั้นตอนนั้นทำไม เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น อืม อืม <laughs> โอ้โหทำไมมันโหดร้ายจังเลย ฉันอยากจะเอ่อ ตบหัวเจ้าหมาที่มันไล่กัดฉัน ฉันกลัวมากเลยตอนนั้นน่ะฉันไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดีถ้า ถ้าฉันเป็นเพื่อนกับมันตอนนั้นนะฉันจะขี่จักรยานชนมันแม่งเลย <laughs> โหดร้าย ฉันเนี่ยอยากจะลงไปว่ายน้ำเนี่ย ในอ่างอาบน้ำว่ายน้ำในอ่างอาบน้ำ แล้วก็กินพายอือหือแล้วก็ อืมมีอะไรอีก แล้วก็ฉันอยากจะไปที่ บนภูเขา วินมิลนะฮะ ภูเขาที่มีกังหันลม แล้วอันไหนที่เธอเนี่ยเขียนเสร็จแล้วเธอก็จะติ๊กเสร็จเสร็จนะฮะก็คือทำแล้วนะฮะประมาณนั้น What นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้อ้าหูคนนี้ใจเย็นหู โอ้ คนนี้ตกใจอย่างหนักอะทำเอาหูผมนี่แบบ โอ้หูแทบดับ
なんであなたがここにいる
ใจใจเย็นๆก่อนคนนี้โอ้หู
の？
โอ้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  นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยทำทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ ก็ฉันอยู่ ที่นี่ก่อนเธอตั้งนานแล้วนี่
だって、そうなはず。
แต่ว่า แต่ว่าทำไมล่ะทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ทั้งที่เอ่อรู้สึกเหมือนว่า ไอ้เจ้าเป็ดเจ้าแฮทนั่นจะทำได้ดีเลยนะไม่ได้บอกสินะ
あ。
แวกอ่า เยี่ยมมากที่เขาเชื่อฟังเรานะฮะ อ้าว ก็ฉันไม่ได้บอกอะไรนี่นะฉันก็บอกกับเป็ดของเธอไงล่ะ <laughs> เจ้าเป็ดนั่นก็ทำตามคำสั่งของฉันได้ดีนะเยี่ยมมากเลยเจ้าเป็ดเดี๋ยวข้าหลังจะทำจับเป็ดย่างถุยไม่ใช่ล้อเล่นรู้สึกว่าเจ้าเป็ดนั่นจะฟังสัญญาณ อ่าข้อความของฉันรู้เรื่องนะแล้วมันก็ไม่ได้บอกอะไรกับเธอเลยนะฮะ <laughs> โคโทริทำหน้าบึ้งเลยอะ โคโทริขอโทษ ฉันขอโทษนะแค่ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เธอ ฉันไม่ตั้งใจทำให้เธอตกใจหรอกนะว่าแต่เธอกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย รู้สึกเหมือนว่าฉันมาเอ่อทำลายความสุขของเธอหรือมาสปอย
やっぱり意地悪だ。
นายนี่มันแย่จริงเลย <laughs> รู้สึกว่าเข้าสู่บรรยากาศดราม่าอยู่แล้ว จากที่ฉันกลับมาที่ห้องครัวนี้นะฮะก็ มาทำอาหารเย็นต่อนะฮะโคโตริเธอก็นั่งเศร้าแล้วก็บอกประมาณว่า นายไม่น่ามาขัดขวางความสุขของฉันเลยฉันกำลังติดกินไอติมสบายอยู่เลยนะ ทำไมเธอถึงไม่ไปโรงเรียนล่ะในวันนี้
風邪ひいてるの。ケホケホ。
เพราะฉันไม่สบายอ่ะ อ๋อรู้สึกเหมือนว่าท่าทางเหมือนนั้นเนี่ยมันไม่เนียนเลยนะโคโทริเธอ หลอกเราไม่ได้หรอกนะ คนบ้าอะไรไม่สบายแต่ดันกินไอติมเนี่ยนะ ฉันเป็นผู้ดูแลของเธอนะฉันรู้หรอกนะ ฉันรู้นะว่าใครที่ไปโรงเรียนบ้างเนี่ย ยังไงก็ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมกับเรา
私はあなたを寮母と認めた覚えはないわ。
มันไม่เห็นเกี่ยวกับนายนี่นะ นายมันก็แค่ผู้ดูแลหอพักเท่านั้น
だいたい男なのに寮母っておかしいじゃない。
และอย่างมันประหลาดมากเลยนะที่มีเด็กผู้ชายมาเป็นผู้ดูแลหอเนี่ย จุ้งเลยเจอคำนี้ไปจุ้งเลย มันมันก็น่าแปลกนะแล้วจากนั้นพอเธอพูดจบนะฮะเธอก็หันวีลแชร์ของเธอเนี่ยแล้วเธอก็ตรง ออกจากห้องไปเลยหรือเปล่าประมาณ หันหันหนีอะประมาณนั้นแหละ เพราะฉันเป็น งั้นเอาเป็นว่าฉันเป็นผู้ดูแลเอ่อ father เออเอาง่ายๆคือผู้ดูแลหอ คิดว่าฉันเป็นผู้ดูแลหอฉันแล้วกันนะ ฉันสามารถช่วยเธอได้นะ เหรอ อือหือ คนที่หันหน้าหนีนะฮะจากนั้นเธอก็ไม่มองอะไรเลยแล้วเธอก็ไป enjoy กับไอติมเธอก็ไม่ได้ enjoy ไอติมของเธอต่อ นี่บอกฉันมานะทำไมเธอถึงไม่ไปโรงเรียนเพราะอะไรกันล่ะ หลังจากนั้นเราก็ลองเริ่มถามคำถามของเธอนะฮะ
あなたには関係ない。
ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันไม่เกี่ยวกับนาย อืมแล้วทำไมจะบอกว่าเธอกลับไปที่ภูเขาเนี่ย
うん。
โคโทริไม่ตอบอะไรเลยเอาแต่ปัดคำถามอะแล้วจากนั้นเธอก็ นั่งกินไอติมต่ออีกแล้วอะ อย่าปัดคำถามดิ มันเกี่ยวซี่มันเกี่ยวกับฉันนะ
だから、私はあなたを寮母だなんて。
มันไม่เห็นเกี่ยวกับนายเลยนี่นายก็เป็นแค่ผู้ดูแลหอเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้น เรื่องเมื่อวันก่อนเนี่ย ฉันจำได้นะ เธอบอกฉันมาเถอะมันเกิดอะไรขึ้น รู้นะว่าเธอไปไหนนะ โอ้โหไม่บรรยากาศมันเศร้าจังเลย ฉันแคร์เธอนะโคโทริแต่ว่าช่วยบอกฉันหน่อยเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอไปที่นั่นใช่ไหม ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยถ้าฉันไม่ไปช่วยเธอเนี่ย แต่คิดว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะช่วยเธอได้นะ เอาง่ายคือถ้าตอนนั้นเนี่ยเราไม่ไปช่วยซ่อมวีลแชร์โคโทริเนี่ยโคโทริก็อาจจะต้องอยู่อย่างนั้นไปเลยนะแต่เข้าใจบ้างไหม รู้สึกเหมือนตอนนี้เรากำลังเทโคโทริมั้งเมื่อกี้ก็เหมือนกับประมาณว่าบอกว่า มันต้องเกี่ยวกับเราสิถ้าตอนนั้นฉันไม่ไปช่วยเธอเนี่ย เออเธออาจจะไม่รอดก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาจำได้ยินเสียงเธอสักที่ไหนกันล่ะอืมแล้วจากนั้นเธอก็เงียบไปเลย ฉันขอโทษฉันขอโทษนะฉันพูดอะไรรุนแรงกับเธอไปหรือเปล่า รู้สึกเหมือนว่าเธอจะไม่มีความสุขเลยนะฮะ ทำไมบรรยากาศมันเศร้าจังเลยอ่ะ หลังจากนั้นนะฉันก็เริ่มถามนะหลังจากนั้น เราก็พูดไปเรื่อยๆนะฮะอืม รู้สึกว่าบรรยากาศในตอนนี้นี่ซีเรียสมากเลย
だから、お礼言ったでしょ。
รู้แล้วนะ
この私がお礼言うなんて、すごく珍しいことなんだから。
ขอบคุณนะ รู้แล้วนะแต่ว่าฉันขอบ ไอ้คำว่าขอบคุณเนี่ย มันไม่ได้หากันง่ายๆนะมันเป็นคำที่แบบว่า extreme มากเลยมันเป็นคำที่แบบว่าสุดยอดมากเลยนะเป็นของ rare นะนายรู้ไหม
ほんとよ。オオサンショウウオくらい希少なのよ。
นายควรดีใจนะที่ได้คำ rare จาก
逆に
ฉันเนี่ย
感謝してほしいくらいだわ。
นะมันเหมือนกับสลามันเดอร์ที่แบบว่ามีคนมาช่วยแล้วก็ฉันพูดขอบคุณนายอ่ะมันเหมือนกับ item เลยแหละ แล้วแล้วเธอคิดว่าคนอื่นเขาจะดีใจไหมเนี่ยที่ได้ยินคำเนี้ยเนี่ย มันเป็นมันก็เหมือนกับว่าฉันฉันควรจะต้องมีความสุขไหมกับการได้ยินคำแรงของเธอเนี่ยฮะ
うん。
อืม อย่างนั้นโคโทริเธอก็เริ่มเศร้าอีกแล้วนะรู้สึกแล้วจากนั้นเธอก็วางช้อนนะ ฉันเธอก็เริ่มซีเรียสแล้ว อย่าร้องไห้ดิ
でも、
ใช่
私、こんなだから
แต่ว่าฉัน
何もできない。
แน่ใจนี่ว่า จะไม่
アイス食べる？
พูดไม่ออกเลย
高いやつよ。
ก็ฉันอยากกินก็ไอศครีมมันอร่อยนี่นะ มันไม่ใช่เรื่องนั้น รู้สึกเหมือนเธอพยายามปัดคำถามนะโคโตริ อย่าร้องไห้ดิ ไม่ นี่เรานี่ฉันทำผู้หญิงเธอจากนั้นเธอก็หน้าของเธอก็เริ่ม เศร้าอีกแล้วนะฮะจากนั้นไม่นานก็มีน้ำตาของเธอเนี่ยไหลออกมา ไม่ ก็เฮ้ยเฮ้ยฉันขอโทษนะนี่มันเป็นตลกแหละ ใช่ไหมทำหน้ายิ้มแย้มไปสิ
別に
ถ้าฉันเป็นตลกดิฉัน
普通だもん。
ฉันฉันจริงจังนะ ฉันเข้าใจฉันฉันไม่ได้ซีเรียสหรอกฉันไม่ได้จริงจังเลย
ガーガー。
แขวะ จะเป็นก็ค่อยๆแล้วก็พยายามให้กำลังใจเธอนะใครมันทักการีน่ามาเนี่ย ทักแล้วก็บอกว่าเชียร์โคทลีโคทลีสู้ๆนะฮะ เอาล่ะ ยังไงก็คำนั้นก็ถือว่าเป็นคำที่ดีนะขอบคุณน่ะ แต่ว่าโอ๊ยเลิกทักการีน่าดิขอปิดการีน่าแป๊บนึงนะฮะโอเค อืม โอเคมามาต่อกันเลยนะฮะ อ่าแล้วก็เขาบอกประมาณว่า ถ้าในตอนนั้นเนี่ยฉันไม่ไปช่วยเธอเนี่ยฉันก็แค่อยากจะบอกฉันไม่ได้อยากตั้งใจเทศเธอหรอกนะฉันแค่อยากจะบอกเธอว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครไปช่วยเธอเนี่ยเธออาจจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้เธอรู้ไหม คือเราไม่ตั้งใจเทศฮะเราแค่อยากตักเตือนเธอไง ว่าในตอนนั้นเนี่ยสายตาของเธอเนี่ยช่างอบอุ่นมากแล้วก็เล็บนิ้ว
わかるけど、
นิ้ว finger นิ้วมือของเธอเนี่ย
わかりたくない。
งดงาม ฉันเข้าใจแล้วแต่ว่าฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
わかるわけにはいかないの。
แล้วนายเข้าใจไหมล่ะ รู้สึกเหมือนว่าเราก็ เข้าใจนะเธอก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเอาไงกันแน่แล้วจากไม่นานเธอก็วางช้อนลงแล้วจากนั้นเธอก็ออกไปจากห้องรับประทานอาหารเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเธอจะไปไหนนะ
顔洗ってくるの？アイスで口の周りがベタベタするから。
ฉันก็จะกลับไปที่ห้องของฉันเออเอาง่ายๆคือฉันก็จะกลับไปไงล่ะ นายก็เล่นมาขัดขวางการกินไอติมของฉันนี่นะชี้ จนพอจบเธอก็ปิดสมุดนะฮะจากนั้นเธอก็ เก็บมันนะฮะ รู้สึกว่ามีและจากนั้นไม่นานก็มีกระดาษบางแผ่นรู้สึกเหมือนจะมีกระดาษบางแผ่นเนี่ยที่ตกลงมาจากสมุดนะฮะ เอ๊ะ นี่มันนี่มันอะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะเธอทำอะไรตกไว้น่ะประมาณนั้นนะฮะความรู้สึกประมาณนั้นเอ๊ะเธอทำอะไรตกไว้เนี่ยประมาณนั้นแหละนะฮะ โคโตริก็ เอ่อไม่ได้สังเกตนะจากนั้นเธอก็ออกไปจากห้องอาหารเลย แฮทก็ตามเธอไปนะฮะ หลังจากนั้นไม่นานนะเสียงวีลแชร์ก็ หายไปนะฮะ อืมหลังจากนั้นไม่นานนะฮะเราก็ เอาละ เรื่องทั้งหมดนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ รู้สึกเหมือนว่า ฉันเนี่ยจะพูดแรงไปหรือเปล่ารู้สึก กังวลเนี่ยไม่รู้อ่ะประมาณนั้นแหละ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอ กำลังจะไปไหนอะโคโทริแต่ว่าฉันเป็นห่วงเธอนะโอ้โหแม่งโคตรพระเอก แต่รอสักหน่อยเอ๊ะแต่ลองย้อนไปสักหน่อยดีกว่าตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเธอพูดบอกว่าก็เดี๋ยวนะตอนนั้นเธอก็ใส่ยูนิฟอร์มของโรงเรียนไม่ใช่เหรอ เออ จะบอกนะว่าเธอใส่ชุดนั้นเนี่ยแล้วก็ไป ที่เอ่อ ภูเขาเมื่อวานนี้เนี่ย แล้วเธอมีอะไรปิดบังบางอย่างหรือเปล่าเธอมีแผนอะไรถึงไม่อยากไปโรงเรียน มันน่าแปลกมากเลยนะ ขอเซฟไว้ก่อนนะ มันน่าแปลกมาก โอเค อ่ะ หลังจากนั้นเราก็หยิบเจ้ากระดาษ นั้นที่เธอทำตกเอาไว้เนี่ยขึ้นมานะฮะแล้วก็มาดูฮะ ผมแทบจะไม่เชื่อกับสายตาตัวเองเลย เออนี่มันจดหมายลาออกจากโรงเรียนฮะโคโทริทำไมอ่ะ ทำไมเธอถึงจะลาออกจากโรงเรียนนะ หมายความว่ายังไงเนี่ย
元気出しなって、葵くん。
เฮ้ยพยายามเข้าเอาอีกพุ่ง อืม หลังจากนั้นนะฮะก็ผ่านหลังจากที่ผมทำความสะอาดไม่นะในห้องครัวไม่นานเนี่ย จากนั้นเนี่ยอาหารเย็นก็มีคานาโกะคนเดิมนะฮะเข้ามาหาผม ทำไมล่ะ ทำไมเธอถึง ทำไมเธอถึงมีแค่เธออะคนอื่นไปไหนกันหมด
ちゃんと美味しかったよ。
เราก็อาหารของนายมันอร่อยนี่นะฉันก็เลยอยากมาเนี่ย แต่ว่าทุกคืนเนี่ยก็จะมีแค่คานาโกะคนเดียวนะ ที่มากินอาหารของฉันเนี่ย ทำไมล่ะคนอื่นล่ะทำไมคนอื่นถึงไม่ยอมมากินอาหารของฉัน นี่บอกว่าฉันทำอาหารแย่ขนาดนั้นเหรอ ฉันทำอาหารอร่อยไหม นี่บอกฉันทีทำไมคุณถึงไม่มากินล่ะ อ่าก็มีเสียงเท้าของเจ้าเป็ดนั่นเดินมานะฮะในห้องอาหาร
ハート先輩、ガンチャース。
ไงรุ่นพี่แฮท
わわ。
ปากว่า
そっか、お腹空いてんだね。
เอรู้สึกเหมือนว่า
葵くん、なんか食べるものある？
เอรู้สึกเหมือนว่าเขาจะหิวนะเอาอีกคุ้งเตรียมอาหารให้เขาหน่อยสิ อืม ว่าแต่จะเอาผักหรือเปล่าล่ะ
それでいいよ。
ก็ได้นะ คานาโกะครับ ก็ยื่นผักนั่นให้กับเจ้าแฮท ว่าแต่ ทำไมถึงเอาเป็ดมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ล่ะเนี่ยบอกว่าที่นี่ห้ามเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่เหรอ
うんよ。誰のペットでもないよ。
ไม่ใช่แล้วเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยง ควากควาก
私がここに来る前から住み着いてたの。誰がいつどうして持ち込んだのかは不明。だから、ハット先輩。
ความจริงเขาเนี่ยอยู่หน้านี้ก่อนพวกเรานะ ฉันเลยไม่ถือว่าเขาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงนะ ฉันเนี่ยถือว่าเขาเนี่ยรุ่นพี่แฮท ฉันเลยเรียกเขาว่ารุ่นพี่แฮท เนื่องจากว่าเขาเนี่ยอยู่ก่อนหน้านะ ไม่มีใครเป็นสัตว์เลี้ยงหรอกนะ ในนี้เนี่ย ใช่ไหมว่าทุกคนในนี้คงไม่เป็นสัตว์เลี้ยงสินะ อ๋อ แสดงว่าเขาอยู่ก่อนหน้านี้สินะผู้ดูแลคนเก่าก็อาจจะคิดอย่างนั้นนะ
それが違うんだって。いつの間にかいたって言ってたよ。
ไม่หรอก ไม่หรอก เขา เขาไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงหรอกนะ เขาเป็นทุกคนที่นี่เนี่ย แฮทเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่ที่ดีมากเลย
だから、ペットっていうより同居してる感じかな。
ว่าแต่ ทำไม ทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงล่ะ ที่นี่เราเป็นเพื่อนกันนะ เป็น homemate นะประมาณนั้นแหละ ก็โคโดริบอกว่าเป็น homemate ไม่ใช่เหรอ ควักควัก นี่รู้สึกว่าเราเริ่มสงสัยอีกแล้วนะ ช่างมันเถอะ อืม หลังจากนั้นนะ พอ เอ่อ อะไรนะ คานาโกะกับแฮทเนี่ยกินเสร็จเขาก็ออกไปเลย
さてと、
ก็จะออกไป
一っ風呂浴びるかな。
ขอพูดอะไรก่อน โอเค ขอบคุณมากนะที่ให้กิน เยี่ยมเยี่ยม อร่อยมาก ไม่เป็นไรหรอก แต่คราวหลังเนี่ยอย่าเดินเลยใส่แค่กกนอีกนะ โอเคนะ
えー、なんでよ。
เออทำไมล่ะ
いいじゃん、夏なんだし。
ก็มันร้อนนี่นะ summer นะ summer ไม่
ケチ。
spoil ฮะ spoil sport นี่จะ spoil กีฬาเหรอ ทุย คนละ spoil ก็ spoil sport แปลว่า spoil กีฬา งั้นคานาโกะเนี่ยก็ รีบออกไปจากห้องอาหารเลยนะฮะ ทำไมกันนะ ทำไมเธอถึงคิดอยากจะออกจากที่นี่ล่ะ ยังสงสัยไม่หายอีกเหรอ เอาอีก ทำไมเธอถึงคิดอยากจะออกจากโรงเรียนกันนะ ลองหยิบกระดาษขึ้นมาดูใหม่ดิ เอ้ย ยังไม่หยิบดิ อืม จุด ในเวลานั้นเนี่ย ก็เห็นโคโรเระเนี่ยแอบมองเนี่ยมาที่ห้องนะฮะ รู้สึกเหมือนว่าจากท่าทางเนี่ยผมคิดว่าเธอเนี่ยน่าจะรอคานาโกะออกไปจาก ที่นี่ก่อนนะ แล้วเธอก็ค่อยเข้ามา ทำไมเธอถึงไม่ยอมมาคบกับมาพบกับทุกคนนะ แล้วทำไมถึงต้องรอเวลาให้คนอื่นเขาออกไปด้วยนะ น่าสงสัยอันนี้เราคิดในใจนะฮะ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเธอก็เข้ามาที่ห้องอาหารนะ แต่ว่าเธอท่าทางเหมือนกับมองหาอะไรบางอย่าง เธอกำลังมองหาอะไรใต้โต๊ะ
ハト、邪魔よ。
แฮท นายเห็น
あ
ไหม ไม่ไม่ กวักกวักประมาณนะฮะ แปลว่าไม่ไม่ เท่าที่ฟังภาษาออกนะ น่าจะประมาณนั้น นั้นเธอก็มองไปรอบๆโต๊ะนะฮะ แล้วเธอก็มองไปที่โต๊ะนะ เธอก็มองมาที่ฉันนะฮะ
ねえ、
เฮ้ย
紙、
นั่นน่ะ
見なかった？
เห็นกระดาษอะไรตกไหม ไม่นะ ฉันไม่เห็นเลยอ่ะ กระดาษอะไรเหรอ
紙は紙よ。
กระดาษนี่กระดาษ
本当に見てない？
แน่ใจว่านายต้องรู้เนี่ย ไม่รู้จริง
うー。
อืม รู้สึกเหมือนว่าสีหน้าของโทริเนี่ยน่า น่าจะบอกกับเราประมาณว่านายบอกฉันแบบนี้นะ นายรู้อะไรอ่ะ แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมคิดว่า น่าจะไม่บอกดีกว่า นะ แล้วเธอก็จุดจุด แต่ไม่นานนะ เธอก็ไปเช็คที่อื่นต่อนะฮะ อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเคลียร์อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันช่วยหาก็ได้นะ รู้สึกเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่บนไมโครเวฟด้วยนะ อ่า เอ้ย ถ้าเธอจะกิน อ๋อ ประมาณถ้าเธอจะกินอะไรเนี่ย ฉันจะวางไว้ บนไมโครเวฟนะ โอเคนะ อาจจะไม่นานนะ เราก็แอบ เราก็ออกไปนะฮะ ฉันคิดว่าฉันอยากจะช่วยเธอนะ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเธอคิดอะไรอยู่นะฮะ แต่ว่า รู้สึกเหมือนเป็นห่วงอะประมาณ บรรยากาศตอนนี้นี่มันบอกได้เลยว่ากำลังเป็นห่วงเธอเนี่ย ฉันเนี่ยฉันยังกังวลอยู่นิดหน่อยนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะฮะ ว่า รู้สึกเหมือนว่าเธอจะเข้าไม่ได้กับทุกคนที่โรงเรียนนะฮะ อากิฮะก็บอกแบบนั้นเหมือนกันนะ รู้สึกเหมือนว่าโคโทริเนี่ยจะมีแผนอะไรบางอย่างที่ คิดจะลาออกจากโรงเรียนนะฮะ แล้วทำไมเราถึงมาที่นี่ล่ะ ทำไมฉันถึงถามคำถามนั้นออกไป นี่ฉันคิดอะไรกันเนี่ย นี่ฉันยังไม่ชัวร์งั้นเหรอ กับความรู้สึก